ใครบอกอะไรอย่าไปเชื่อครับ จนกว่าจะได้ลองด้วยตัวเอง สวัสดีครับ วันนี้พาพบกับ Mitsubishi Pajero นะครับ คันนี้แต่งเป็นสไตล์ออฟโรดเป็น Pajero โฉมแรกนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งตัว Z-Link จากเราช่วงล่างนะครับ สปริงเดิมแต่เปลี่ยนโช้คด้านหลังมาเป็นโช้ค Fox ครับ ก็เปลี่ยนเป็นเห็นไหมเห็นโช้ค Fox ด้านในไหมเป็นตัวโช้ค Fox ที่ปรับไม่ได้ครับส่วนอย่างอื่นก็คือสปริงเดิมทุกอย่างเดิมความสูงเดิมครับ ด้านหน้าก็เป็นโช้ค Profender ครับจับกับสปริงเดิม เป็น Profender ยุคแบบยุคเก่าเลยนะ ตัว sub tank ยังเป็นแบบเรียบๆ ตัวปรับสีเหลืองน้ำเงินครับ ก่อนไอ้สีน้ำเงินปกติที่เราเห็นกันอีก ตัวนี้อยู่มานานแล้วครับ เป็นปาเจโร่ขับ4ครับคันนี้ ที่บอกว่าอย่าเชื่อใครทั้งนั้นลูกค้าบอกว่าเขาสนใจตัว Z-Link อยู่นะครับ แต่พยายามหากระแสในกลุ่มหรือคนกูรูต่างๆ มันก็มี2เสียงเขาบอกบางคนบอกไม่จำเป็นบางคนบอกดี สุดท้ายแล้วเขาบอกว่างั้นลองด้วยตัวเอง ดีก็คือดีไม่ดีก็ถอดออกแค่นั้นเองครับ สุดท้ายแล้ววันนี้เลยตัดสินใจเข้าไปตั้งตัว Z-Link ครับ ก็ติดทั้งทีก็รุ่นเริ่มต้นก่อนแล้วกันเผื่อมันไม่ดีเขาบอกงี้ จะได้ไม่เจ็บหนักก็เลยติดตั้งเป็นตัวสีแดงไปครับ สดใสสวยงามครับสำหรับคันนี้ สีแดงก็จะดูเด่นๆโดดๆขึ้นมาเลยครับ มองเห็นแต่ไกลไม่ต้องเล็งว่าคืออะไร ถ้าสีดำก็จะดูเนียนๆสอบถามลูกค้าว่าเป็นยังไงบ้างหลังติดตั้งไปแล้ว ลูกค้าบอกดีเลยครับ ด้านหลังนุ่มขึ้นไม่กระด้างเหมือนของเดิม ขึ้นลู่หน้าคนสะพานสบายเลย ล่าสุดมีแนะนำเพื่อนให้มาติดด้วยนะครับ ดีไม่ดีต้องลองด้วยตัวเองครับ